สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งครับ มา เอ่อมาดูรถ เดก้านะครับ ที่เรามาที่อู่ปลาเหลานะครับ ที่ผมซื้อมาครับพอดี เอ่อก็ได้ตัดสินใจครับทำดำนะครับเนาะ เอามาขยับช่วงล้อครับ แต่ว่าพอดีน้องชายป๋าเหลาครับ ขอซื้อต่อครับนี่ขอซื้อต่อก็เลย เป็นน้องชายของป๋าเหลาเองครับ ก็ขายเลยขายให้ครับ ก็ไม่ได้เอากำไรครับ ให้ราคาทุนไปเลย เพราะว่าเป็น น้องของป๋าเหลาครับ นี่ แกก็เลย ทีแรกว่าจะต่อที่บ้านผมนะครับ แต่แกว่า แกจะมาทำที่บ้านแกครับเพราะว่าเอออยู่ที่นู่นมันแกต้องวิ่งไปวิ่งมาครับ มันเสียเวลา แกก็เลยว่ามาทำที่บ้านแกเพราะอยู่นี่ก็มีเครื่องมือเหมือนกันครับ ก็ ก็เลยเอามา ให้ก็สองวันแล้วครับสองสามวันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาทำกันถึงไหนแล้ว เพราะว่า ขายมาปุ๊บ เอามาถึงแกก็รื้อเลยครับรื้อทำเลยเนาะ สองวัน วันนี้วันที่สามนะครับ วันนี้วันที่สามครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะไปดูงานแกนะ ก็ คันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับคันนี้ตามที่ ล่ำลือกันมานะครับเนาะบื้อ
ขันเอาไฟถ่ายก่อนกูจะเอามาเนาะ ขันกับขันบ่ได้แก๊สก็อยู่ไกลกูคุยกันแบกแก๊สวะ
เดี๋ยวพาดู นี่
เป้าลงหมดแรงแมงเลยบ่พอด้านอยู่หันซ้ายเนาะ
สวยครับ
แต่ก็ต่างหาย มันเลิกเดี๋ยวมันจังไหนหรอก
ภายในสวยครับนี่
ห่วย
เดิมๆหมดเลยครับนี่บอกเลยว่าโอ้หายากครับ
ที่อยากไปเดี๋ยวต้องวนมาเดี๋ยวมัน
สภาพนี้ครับนี่
บ่แล้ว
ใหม่หมดเลยนะครับนี่ เบาะอะไรก็ดีๆครับ กิ๊กๆเลย ภายในครบอ่ะแอร์เย็นครับแอร์เย็น
แมวบอกกูหอน
มาดูครับนี่ขยับช่วงล้อจักมือก็สองวันครับ
สองมือ
นี่ครับนี่เบ็ดนนดินแดงก็ประมาณนี้ครับ
เออเออสองมือเดี๋ยวเดี๋ยวที่อะไร
มีเหลี่ยมหน่อย
ที่เด็ดบ้านน้อยอยู่นี่
ย่างซื้อ
จับน็อตหมดเลยครับ
หมดสองล้าน
ไม่มีย้ำหมุดครับ
เปลี่ยนง่ายใช้คล่อง
เพราะว่า
โอ้ย
ทีมงานผม ทำมาก็มีแต่จับน็อตหมดเลยครับ ไม่มีหลุดนะครับ
เยอะตามหรอ
ไม่มีหลุดข้างในดูครับ
ล้อหลังวิ่งแซงล้อหน้า
เราใส่แหวนสปริงทุกตัวนะครับนี่ใส่แหวนสปริงทุกตัว
จำนวนง่ายเลย
แล้ว มันจะหลุดไม่หลุดนี่มันอยู่ที่เราเจาะรูนะครับรูมันต้องฟิตพอดีกันกับน็อตที่เราใส่ครับ ฟิตพอดีกันกับน็อตที่เราใส่มันถึงจะ
เรียนเรื่องของ
เอ่อมันถึงจะแน่นครับเอาง่ายๆเลยมันถึงจะแน่น
เออมันเตรียมไง
มันเปลี่ยนง่ายเขาขันน็อตปึ๊บ
ถ้าเรา
ให้มัน
ถ้าเรา
กูเบิ้งเนี่ยเป็นอย่าง
เจาะรูใหญ่แล้วเราใส่น็อตเล็กมันจะหลวมครับเอาตัวนี้
เฮ้ยเนี่ย
คือบอลนี่
ล็อกเบรกเลย
ค่าไปวะ
เอาท้ายแล้วมาสอนท้ายยูทูบนะได้
นี่การล็อกเบรกเลย เดี๋ยวก็จะว่าออกตัวแล้วเบรกบ่
อ่า
ขีดยากเลยมั้ง
เอาจาระบียัดไปเอา
ล็อกเบรกมันมีเนอะ
หูนี่จาระบียัดไปโอ้มันสอดล่างมันสอดนอกอยู่ นี่มันสอดนอกอยู่
ตัวห้องนี่
อืม ไม่เงี้ยดอก
ไป
นี่ครับขยับ
พี่หาวที่เรากับฟังอยู่
สองวันเสร็จครับ
นี่อยู่บ้านผมบ่อยเลย
ขยับเฟรมมาด้วยเอา
บอกน้องจูเม่อยู่กับพี่เลย
เกือบตายจ้ะ
นี่ครับเกือบตายครับนี่ ถอดเสื้อครับ
ช่างมดช่างมดมองไทย
เอาอีกแล้วบอกว่าอยากเข้ากองนะ
ช่าง ช่างมดโมดิฟายครับนี่
เดี๋ยวสิซับ
นี่ครับรูเดิมมันอยู่นี่นะครับเต้าหน้าอยู่นี่ขยับไปนู่นครับเต้าหน้า
มดแม่งสองขาบวกอีกสี่เป็นแปด
เดี๋ยวสิซับไปตัวนี้ดิ
อยู่นี่แต่ขยับไปนู่นนี่เต้าหลังครับนี่ จะมีรอยเดิมครับ มีรอยเดิม
เมียนี่เขาว่าเอวก็ดี แม่นบอกโคพันนะ
สวยงามครับ
ไอ้แม่นบอกตรงนี้
อันนี้ก็ซีเทพครับบอกเลยซีสวยมาก
ดูหัวไม่ได้ละ เอายาวเอายาว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนับนับนับตั้งแต่วันนี้นะครับ
อะไรไม่หูอยู่สอง
นี่
เป็นต้นไปครับเราจะต่อกระบะกี่วันครับกระซีเทียมเอาหนาหกเด้อ
เห็นบอกโอ้ยสิบว่าสูงกว่าหัวเฮา
ฮะของข่อยดี
นี่ไอ้แก้วมึงมายกกันเหนียว
อุ้ย เรายกแล้วเดี๋ยวน้ำมีแล้ว
มัน มันสูงไหม
บอลลงพอแล้วเอาน้ำกิน
มันมันติดไอ้นั่นไม่เอา
แล้วหล่อยังไงเมาเลยนี่
รอละ
ขันเอาว่างเงานี่ต่ำมันบ่
อืม
เวลาว่างดำลงมันจะแท่งนี่
บ่ เออนี่แหละกูยันตัวนี้แหละนี่นี่กูยันอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่จ่อเด้อ
นั่นแหละบอบันนี้ พอพอเอาเงาเงาสูงปุ๊บ
เอาซื้อใหม่หน่อยดิ
เวลายกดำขึ้นบักหนูนั่นโผล่เด้ หนูไอ้สามเหลี่ยมน่ะ
อ่า
โผล่
เอาอันนี้เล็กห้องนี่เท่าไหร่นี่
คิดว่าน่ะ
ก็นี่ไปนี่ยิบเลยเหรอ
นี่ครับ ก็
ตะเกียบประคำโทรหาผมเนี่ย
ยางเยิงก็มาใช้ได้ครับยางใช้ได้เลย
มาเฮา จัดไป
บิดต้นนะครับนี่
เนี่ยตะเกียบประคำโทรหาผมเนี่ย
ยางบิดต้นครับเครื่องท้ายเอฟ
ลูกเคยตำรวจเนาะ
คันนี้
ลูกเคยตำรวจด้วยนี่
ก็ ถือว่าสวยงามครับโอ้
พอใจได้
พอเฒ่าไปตำรวจเนาะ
ตัวขวนไหมตัดออกไว้นี่
เราขึ้นหัวหน้าจราจรแล้ว
เดี๋ยว
หน่อยโพดเนาะ
มึงพ่อปีว่ามึงเทอร์โบจงไว้เลยกูจะใส่แม่งเทอร์โบเลยกูจะมาแลนอวดแถวนี้
เรามาอยู่สามีอันสี่แยกดิ
โอ้ฟีดฟีดเลยเหรอ
เราเป็นดาบเป็นดาบไหมเนาะเอาเป็นดาบไหมเนาะ
เออมูลอยกระซิบปุ้ง ปุ้งให้เบิ่งเลยกู อืม
เป็นอย่างบุ
เราเป็นดาบดิ
เดี๋ยวเราเป็น
อันนี้ก็
แน่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอา
ครับ
มึงถามร้านกูเลยมีกูแค่เดียวบ่แห้งสมูนอกนั้นแห้งเบิด
แม่นตีเดียวเบีย
แมนของเราเนี่ยมาแห้งทำมูอยู่นั่น
เออ บ่แห้ง
แต่ว่าผมถอยแต่เหลือเราเด็
ทีมไข่นี่
โอ้ยแต่รถเราขึ้นบัวนี่อันนี้ดิ
ผมถอยแต่เหลือเราเด็ พอไปได้อยู่หรอวะ
คันนี้สิได้ไปนำกันได้
แม่นวะ
เดี๋ยวพี่ชายกูรับงานทางนี่ไปเลย
นี่
เดี๋ยวพาไป
เออเรื่องเงินในช่วงแน่
แม่งพี่ได้เจ้าหรอว่าทางหกสิบไว้เห็นเขาเม็ดหนึ่งเนาะ
เออ
ตายไป
นี่แม่เนี่ยบ่ประกล้ากูก็ศูนย์เนาะ
ที่ไปเห็นรถเกียร์ตกทางผมเหยียบเกียร์เป็นที่ว่ะผมอยากคุย
นี่ครับ ดูครับ ก็เตาเตียวก็วางได้สวยครับ
สั่งไงกินเนาะ
นาวีนี่สักเท่าไหร่ เด็กแค่ก้อนผม
สวยงามเลย แนบเนียนครับ
เป๊ะ
รถคันนี้มันสดครับ เอฟ ซี ดูสลักมันยังไม่สึกเลย สลักมันยังดีเลยเนาะ
เอาเสร็จลักมันเงียบเบิดบูดยังดีเบิด
นั่นแหละ ยังว่าเอ้ามัน
แต่ว่าสร้างไงเฮามาขันแตก
นี่ครับ
แตก
ช่างใหญ่ขันแตกครับผม
เล็กเล็กนาเล็กบางอัด
ไม่เป็นไรนะครับเนาะ
มันจะคุยกับผมก็ละไกลหรอ้ก
โอ
เอา
ย
ของธรรมชาติครับ
มาบ้านดอกสวานหักเนาะ
เออเต่าพอแพงดอกเต่ามูนี่
ไงบอก
ทางละพัน
สวานอ่ะ
หลอกไง
พันพวกกูซื้อมักเสียค่าสองพันห้า
กระดก
ชาแพงอ่ะ
ขวดพอดี
อืม
เบอร์สิบเจ็ดอ่ะ
เรื่อง
จับน็อตหมดเลยครับจับ
เก้า
เอ้า
น็อตทุก
ตัวทาง
ถามแล้ว
ตัวครับ
หมดแต่
ไม่หลุดนะครับผมกล้ารับประกันครับว่าไม่หลุดครับเพราะว่าผมทำมาแล้วครับ
ถามแล้วอ่ะ ต่อสิบแปดสิบ
หายไปแล้ว
ทำทำแล้ววิ่งแล้วขายแล้วด้วยครับไม่หลุดครับใช้ห้าปีครับ ก็ทำแบบนี้แหละเพราะว่าที่แรกผมว่าจะย้ำครับแต่เพราะว่าที่ผมตัดสินใจใส่น็อตก็คือรถรุ่นใหม่ๆมานะครับ
บ่แต่เขาว่ายังกูกูกูได้แต่ว่าซ่า
เห็นแต่ เห็นแต่ขันน็อตกันหมดครับไม่เห็นไม่ค่อยเห็นย้ำหมดครับ
เอาเอาเด็กอย่างนี้
บ่มันหมุนมาขายเด้
ผมก็เลยว่าแค่นี้นะน็อตเอาอยู่ครับ
แล้วเขาก็ตองเรื่องเงินอยู่
เออรุ่นแก๊สรุ่นห้องที่ตันเนาะ
มันอยู่ที่ ที่เราเจาะมากกว่า
ยำปั๊บว่ากูมีตัวรางอ่ะแม่
เจ้าไปเลยน็อตไม่ใส่ปะ
ว้ายเคยอึดอยากว่ามันนุ่น
โอ้เจ้าซื้อน็อตเอาน็อตตัวรางไปเทียบป่ะ
เออก็มันน็อตไปเทียบเอา
รถมวยอะไรเทพเลย
อ๋อเจมวย
กระดอกสว่างกระดอกสว่างเต้ากูเนี่ย
อะไรเนี่ยเบิร์ด อะไรเนี่ยเบิร์ด
นี่
เดี๋ยวอะไรปลอม
เดี๋ยวกระซี่ทางหลังเขา
คือเราคือเราเพื่อนเราเราคือ
เดี๋ยวซื้อเครื่องมา ซื้อเครื่องมาว่างฟังนี่หันหัวฟังพุ่น
บ่บ่อันแท็กซี่เปอร์เฟียที่มึงซื้อมาแล้วมึงจะมาตอนนี่เลยมึงว่า
ต้อง
เออ
เขาเขาวางเครื่องรถบัสเป็นอย่าง
สวยงามครับ
แล้วทั้งนี้เขาเครื่องไปที่เราเขาก็ใส่กันนะ
อันนี้ ยางบิดตูนทั้งหกเส้นนะครับนี่ข้างหน้าก็บิดตูนครับ
รู้เสียอยู่ตัวนี้
พี่น้อง เจ้าไปซื้ออันนี้มาใส่ป่ะ
มันจะออกศูนย์ผมใส่สอง
อันไหน
พันหาแก้มนี่
ตัว
เดี๋ยวให้มึง
สองข้าง
ให้กูเลี้ยวตัวนี้ก่อน
มันมีขายอยู่เชียงกงนะ
แอร์ปานนั้นว่าทีมส่งเฮาเนาะมึงว่า
ไปยัง
มันจะส่งเลยอย่าง
ปานนั้นมาเฮ็ดแอร์กูแรงก็มากูฮ้อนเนาะมึงได้เบิ่งว่าอันที่กูขับอ่ะ
อ่า
เกี้ยงลงมาหลังแต่กูว่ามึงต้องตั้งสายไว้แก่ไอ้บ้าเอ้ยมึงตัวตั้ง
นี่ครับ ดู สภาพคันนี้ถือว่าสวยเลยโอ้ยแผงหัวเรียว เอาแผงหัว
จุ้ง
เห็นบ่
นั่นนี่น้ำมันความมันย่อยออกกัน ต้องเปลี่ยนแผงไหม
คือมอตราเราเป็น
สร้างเบลสร้างเบล
ช่างเดียว
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวเฮ็ดพร้อมกันของข่อยก็บ่เย็นของข่อยบ่มันบ่ติดเลย
ให้
คอมมันบ่ติด
กูเลยเหี้ยแตกเหี้ยแตกมากเนาะ
นี่ครับดูภายในฝั่งนี้ครับ
ว่าตัวหอดผู้ยานตำรวจกระยานเนาะไฟถ่ายบ่มีกันนี้
โอ้
แต่มีไฟถ่ายบ่ได้ยาน
ถือว่าซื้อรถได้ดีนะครับราคานี้หาไม่ได้หรอก
ก็จะกูอันไปอันเติมน้ำมันร้านบักแขก
ของเจ้ารุ่นยัง
ฮะ
นี่ รถไหม
ร้อยร้อยเก้าสิบโลกครับ
ร้อยเก้าสิบ
โอ้โรบครับรถห่างนะ
มวยเดินงานของเสียมับละหัวลาย
โอ้รถห่างมันแห้งอยู่แล้ว
หัวลายต้องเสียมับละ
เดี๋ยวว่ารีแมปเด้อครับ
เออ
เดี๋ยว
ไอ้รถ
มันแห้งอยู่แล้วคันจูนน่ะ
เอาเอาอีกวะ เอาสองแปดศูนย์กว่าที่แม่เฮา
นี่ สวยงามครับเอ้าเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีเบียร์น้ำซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
เอฟซีมาพร้อมหมดเลย